ภาคอีสานหรือภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีพื้นที่ใหญ่อันดับหนึ่งของประเทศไทยของเรานะครับซึ่งภาคอีสานจะมีพื้นที่ประมาณเกือบ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ตารางกิโลเมตรหรือมีเนื้อที่ประมาณร้อยละ สามสิบสาม เทียบได้กับ หนึ่งในสาม ของพื้นที่ทั้งหมดของประเทศไทยของเราส่วนการวางกำลังของกองทัพบกกองทัพภาคที่สองจะดูแลพื้นที่แถบภาคอีสานนะครับเพราะว่าภาคอีสานมีพื้นที่ติดกับสปป.ลาวและก็เขมรและในตอนนี้ไทยกับเขมรก็มีความขัดแย้งในเรื่องของพื้นที่และมีโอกาสที่จะปะทะกันสูงนะครับซึ่งรถถัง วี ที สี่ ที่ถือได้ว่าเป็นรถถังที่ มีประสิทธิภาพดีอันดับต้นๆของประเทศไทยของเราทั้งหมดกว่า หกสิบ คันก็มีประจำการอยู่ในภาคอีสานนะครับเตรียมพร้อมที่จะรับมือกับภัยคุกคามถ้าหากว่าเขมรอยากจะก่อสงครามแล้วก็มาแย่งพื้นที่ประเทศไทยของเรานะครับส่วนกองทัพอากาศไทยของเรานะครับในช่วงนี้ก็มีการฝึกปฏิบัติการโจมตีของฝูงเครื่องบินขับไล่โดยเฉพาะที่มีประจำการอยู่ในภาคอีสานในตอนนี้นะครับซึ่งในตอนนี้ ในภาคอีสานของเราก็จะมีฝูงบินรบประจำการอยู่สามฝูงบินหลักๆนะครับนั่นก็คือที่กองบินยี่สิบเอ็ดจังหวัดอุบลราชธานีนะครับก็จะมีเครื่องบิน เอฟ ห้า th ประจำการอยู่ส่วนกองบินยี่สิบสามจังหวัดอุดรธานีก็จะมีเครื่องบิน Alpha jet th ประจำการอยู่ และในกองบินหนึ่งโคราชก็จะมีเครื่องบิน เอฟ สิบหก ประจำการอยู่นะครับโดยในกองบินหนึ่งโคราชก็จะมีฝูงเครื่องบิน เอฟ สิบหก ประจำการอยู่สองฝูงบินนะครับนั่นก็คือฝูงหนึ่งศูนย์สอง เอฟ สิบหก เอ ดี เอฟ นามเรียกขานสตาร์แต่ว่าเป็นเครื่องบิน เอฟ สิบหก ที่เก่าแล้วแล้วก็เริ่มทยอยปลดประจำการนะครับแล้วก็จะมาทดแทนด้วยเครื่องบินยาส กริพเพน อี เอฟ ที่ทางกองทัพอากาศจะมีการจัดซื้อจากบริษัทซาบสวีเดนจำนวนสิบสองลำนะครับด้วยงบประมาณเกือบ หกหมื่น ล้านบาท แล้วก็จะเริ่มทยอยเข้าประจำการในอีก สามถึงสี่ ปีข้างหน้าส่วนอีกฝูงหนึ่งของเครื่องบิน เอฟ สิบหก ก็จะเป็นฝูงหนึ่งศูนย์สามเป็น เอฟ สิบหก โอ ซี ยู นามเรียกขาน Lightning ซึ่งเป็นฝูงเครื่องบิน เอฟ สิบหก ฝูงแรกของกองทัพอากาศไทยนะครับที่มีอายุการใช้งานมาแล้วประมาณ สามสิบ กว่าปีแล้วนะครับและถึงแม้ว่าจะประจำการอยู่ในกองทัพอากาศไทยมากว่า สามสิบ ปีแต่ว่าทางกองทัพอากาศก็มีการปรับปรุงโครงสร้างเพื่อยืดอายุการใช้งานแล้วก็จะใช้งานเครื่องบิน เอฟ สิบหก เอ บี ฝูงนี้ไปจนหมดอายุการใช้งานในอีกเกือบสิบปีข้างหน้า แล้วก็มีประจำการอยู่ไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ลำในตอนนี้นะครับแล้วก็รวมถึงเครื่องบินที่ทางกองทัพอากาศสิงคโปร์มอบให้อีกเจ็ดลำเพื่อตอบแทนที่ทางกองทัพอากาศไทยให้ใช้พื้นที่ฝึกในประเทศไทยด้วยและฝูงบิน เอฟ สิบหก โอ ซี ยู นี้ก็เป็นกำลังรบหลักของเครื่องบิน เอฟ สิบหก ที่ใช้บินไปถล่มโจมตีหย่อนไข่ใส่กองทัพเขมรในช่วงที่กองทัพไทยปะทะกับกองทัพเขมรและสร้างความเสียหายให้กับกองทัพเขมรแบบย่อยยับและก็เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้นะครับทางกองทัพอากาศไทยก็ได้โพสต์ถึงฮันเตอร์นักล่าผู้พิฆาตภัยลีเครื่องบินขับไล่โจมตีเบา Alpha jet th ของฝูงบิน สองสามหนึ่ง กองบิน ยี่สิบสาม จังหวัดอุดรธานีที่พร้อมจะปฏิบัติการด้วยจิตใจที่ห้าวหาญของนักรบทางอากาศและศักยภาพของเครื่องบินโจมตีแบบที่เจ็ด Alpha jet th ที่ได้รับการปรับปรุงขีดความสามารถให้มีเทคโนโลยีที่มีความทันสมัย สามารถปฏิบัติการทางอากาศยุทธวิธีได้ทั้งกลางวันและก็กลางคืนนะครับ โดยใช้อาวุธโจมตีเป้าหมายภาคพื้นได้อย่างแม่นยำ เพื่อดำรงให้กองทัพอากาศไทยมีความพร้อมในการรับมือต่อสถานการณ์ด้านความมั่นคง ในการพิทักษ์รักษาอธิปไตยและผลประโยชน์แห่งชาติ และปกป้องพี่น้องประชาชนให้ปลอดภัยจากการลุกลานของข้าศึกศัตรู ดังนั้นฝูงเครื่องบิน Alpha jet th พร้อมจะปฏิบัติการโจมตีภัยคุกคามจากภายนอกประเทศ ที่ผ่านมาทางกองทัพอากาศไทยได้ทำการอัปเกรดเครื่องบิน Alpha jet th ให้มีอายุการใช้งานเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ โดยวิศวกรชาวไทยปรับโครงสร้างยืดอายุใช้งานจาก สี่สิบ ปีเป็น หกสิบ ปี ติดตั้งห้องนักบินแบบดิจิทัลซอฟต์แวร์ควบคุมการรบ ระบบลิงก์ที แล้วก็รองรับระบบอาวุธที่มีความแม่นยำสูง สเปคเดิมของเครื่องบิน Alpha Jet เป็นเครื่องบินใช้เครื่องยนต์เทอร์โบแฟน Snecma แบบ สอง เครื่องยนต์นะครับ น้ำหนักขึ้นบินสูงสุด หกพัน กิโลกรัม เพื่อใช้สนับสนุนการโจมตีทางอากาศ เพดานบินสูงสุด หนึ่งหมื่นสี่พัน เมตร พิสัยปฏิบัติการสูงสุดได้ถึง สองพันหกร้อย กิโลเมตร เมื่อติดตั้งถังน้ำมันเชื้อเพลิงสำรองภายนอกนะครับ บินได้นานประมาณ สอง ชั่วโมง สามสิบ นาที มีจุด hardpoint หรือว่าจุดติดตั้งอาวุธทั้งหมด ห้า จุด มีกระบอกปืนกลอากาศขนาด ยี่สิบเจ็ด มิลลิเมตร แล้วก็ สามสิบ มิลลิเมตร สามารถติดตั้ง missile อาวุธ แล้วก็ระเบิดได้มากมายหลายรูปแบบ แต่กองทัพอากาศไทยร่วมกับบริษัท อาร์ วี Connect ที่เป็นบริษัทไทยก็ได้ทำการปรับปรุง Alpha Jet ให้เป็น Alpha Jet th ที่ยกเครื่องให้มีความทันสมัยทั้งหมด ห้า ด้านนะครับ นั่นก็คือมีการอัปเกรดตัวถังเครื่องให้ยืดอายุการใช้งานจาก สี่สิบ ปีเป็น หกสิบ ปีนะครับ แล้วก็มีการยกเครื่องระบบห้องนักบิน มีจอแสดงผลข้อมูลการบินต่างๆแบบดิจิตอล สร้างแล้วก็ติดตั้งซอฟต์แวร์ควบคุมการบิน และติดตั้งระบบ Data Link ของประเทศไทยที่เป็นรหัสแบบ Link T นะครับ แสดงผลข้อมูลเรดาร์เครื่องบินในฝูงบินตัวเอง และก็ตำแหน่งของข้าศึกได้อีกด้วย รวมไปถึงเพิ่มขีดความสามารถในการใช้อาวุธที่มีความแม่นยำสูง อย่างเช่นระเบิดนำวิถีก็ได้ด้วยนะครับทำให้เครื่องบิน Alpha Jet th นั้นเป็นเครื่องบินที่มีประสิทธิภาพสูง สามารถปฏิบัติการได้ทั้งกลางวันและก็กลางคืน สามารถนำไปปฏิบัติการโจมตีภาคพื้นดินได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยปัจจุบันนี้กองทัพอากาศก็จะมีฝูงฮันเตอร์ และว่าเครื่องบิน Alpha Jet th ประจำการอยู่ประมาณ สิบ กว่าลำนะครับ หลังจากที่ได้รับการปรับปรุงให้มีความทันสมัยขึ้น เพื่อเตรียมรับมือกับภัยคุกคามจากอริราชศัตรูจากภายนอกประเทศ ส่วนอีกฝูงบินหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นฝูงเครื่องบิน เอฟ ห้า th ที่มีประจำการอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ โดยเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้นะครับ ทางกองทัพอากาศก็ได้โพสต์ การฝึกปฏิบัติการของเครื่องบิน เอฟ ห้า Eagle พญาอินทรีนะครับ ในปฏิบัติการ All Day All Night พร้อมปฏิบัติการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับพร้อมที่จะถล่มโจมตีกองทัพเขมรให้ย่อยยับได้ทั้งวันทั้งคืนนะครับถ้าหากว่ามีความจำเป็นจริงๆโดยเครื่องบิน เอฟ ห้า th ของฝูงบิน สองหนึ่งหนึ่ง กองบิน ยี่สิบเอ็ด ดำเนินการฝึกความพร้อมปฏิบัติการทางอากาศต่อเป้าหมายภาคพื้นดินโดยมุ่งเน้นการโจมตีที่มีความแม่นยำต่อเป้าหมายเพื่อประสิทธิภาพในการทำลายนะครับแล้วก็ไม่ส่งผลกระทบต่อส่วนที่ไม่เกี่ยวข้องในการรบ พร้อมทั้งจัดทบทวนการปฏิบัติการทางอากาศภายใต้กฎหมายสิทธิมนุษยชนระหว่างประเทศให้กับนักบินฝูงบิน เอฟ ห้า th ซึ่งทางกองทัพอากาศไทยพร้อมในการปฏิบัติการทางอากาศสนับสนุนการป้องกันอธิปไตยและความสงบสุขของพี่น้องประชาชนชาวไทยภายใต้หลักกฎหมายสิทธิมนุษยชนระหว่างประเทศซึ่งเป็นฝูงเครื่องบิน เอฟ ห้า ที่ประจำการมากว่า สี่สิบ ปีโดยเป็นฝูงสุดท้ายที่เหลือจากการปลดประจำการในการปรับปรุงครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับเครื่องบิน เอฟ ห้า ที่เข้าสู่มาตรฐานเครื่องบิน เอฟ ห้า th ด้วยการเปลี่ยนระบบเรดาร์ติดตั้งระบบ เอวิโอนิก ใหม่แล้วก็ใช้งานจรวดแบบใหม่เช่นจรวดอากาศสู่อากาศพิสัยใกล้แบบ ไอริส ที นะครับแล้วก็จรวดอากาศสู่อากาศพิสัยกลางแบบ ไอ ดับเบิล และ Data Link แบบ Link T นะครับซึ่งทำให้เครื่องบิน เอฟ ห้า ฝูงสุดท้ายในอาเซียนนี้จะมีขีดความสามารถเทียบเท่ากับเครื่องบินขับไล่ในยุคที่สี่แล้วก็จะใช้งานต่อไปอีกประมาณสิบกว่าปีนะครับหลังจากที่มีการปรับปรุงแล้วนะครับซึ่งหลายคนอาจจะสงสัยในการวางกำลังของกองทัพอากาศไทยนะครับว่าทำไมถึงมีเครื่องบินเก่าๆประจำการอยู่ในภาคอีสานนะครับซึ่งถึงแม้ว่าจะเป็นเครื่องบินที่มีอายุการใช้งานที่เก่าแล้วนะครับแต่ว่ากองทัพอากาศไทยก็มีการปรับปรุงเครื่องบินทั้ง เอฟ ห้า th Alpha jet th แล้วก็เครื่องบิน เอฟ สิบหก ทั้งสามฝูงบินที่ประจำการอยู่ในภาคอีสานนะครับให้มีความทันสมัย มีความพร้อมอยู่ตลอดเวลานะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ประเทศเพื่อนบ้านของไทยอย่างเช่นสปป.ลาวก็ไม่มีเครื่องบินรบที่มีประสิทธิภาพสูงนะครับสปป.ลาวก็จะมีเครื่องบินฝึกโจมตีเบา ยักษ์หนึ่งสามศูนย์แล้วก็เครื่องบิน เค แปด ที่จะซื้อมาจากประเทศจีนนะครับส่วนประเทศเขมรก็ไม่มีฝูงเครื่องบินรบเครื่องบินขับไล่ประจำการอยู่ในกองทัพอากาศนะครับมีเพียงแค่กองทัพโดรนอากาศยานไร้คนขับเท่านั้นนะครับที่เขมรส่งมาก่อกวนในพื้นที่ประเทศไทยในช่วงนี้นะครับและการมีเครื่องบินรบอย่างเช่นเครื่องบิน เอฟ ห้า th เครื่องบิน Alpha jet th เครื่องบิน เอฟ สิบหก ดูแลอธิปไตยในพื้นที่แถบภาคอีสานก็สามารถที่จะปกป้องศัตรูจากภายนอกประเทศได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับเพราะว่าเครื่องบินรบทั้งสามฝูงสามารถปฏิบัติการได้ทั้งกลางวันและก็กลางคืนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับและถ้าหากจำเป็นจริงๆกองทัพอากาศก็ยังมีเครื่องบินกริพเพนที่กองบินเจ็ดจังหวัดสุราษฎร์ธานีแล้วก็เครื่องบิน F สิบหก อี เอ็ม แอล ยู ที่เป็นเครื่องบิน F สิบหก ที่มีความพร้อมมากที่สุดของประเทศไทยของเรานะครับที่ประจำการอยู่ที่กองบินสี่จังหวัดนครสวรรค์ที่พร้อมจะบินมาสนับสนุนการโจมตีทางอากาศได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับส่วนเครื่องบิน F ห้า ที่ประจำการอยู่ในกองบิน ยี่สิบเอ็ด แล้วก็เครื่องบิน Alpha jet ประจำการอยู่ในกองบิน ยี่สิบสาม เครื่องบิน F สิบหก ประจำการอยู่ในกองบินหนึ่งก็เป็นเครื่องบินที่ได้รับการปรับปรุงให้มีประสิทธิภาพสูงนะครับสามารถติดตั้งอาวุธโจมตีอากาศสู่อากาศอากาศสู่พื้นแล้วก็สามารถที่จะปฏิบัติการได้ทั้งกลางวันและก็กลางคืนทั้งสามฝูงนะครับเป็นเครื่องบินที่ ได้รับการอัปเกรดมาอย่างดีนะครับพร้อมที่จะสนับสนุนการโจมตีทางอากาศถล่มโจมตีศัตรูโดยเฉพาะเขมรในช่วงนี้นะครับที่ทำตัวเกเรมาเถียงเอาดินแดนของคนอื่นนะครับสร้างความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนชาวไทยในตะเข็บชายแดนไทยเขมรเป็นอย่างมากในช่วงนี้นะครับและทั้งหมดก็คือเรื่องราวสาระที่ทางช่องโหนกระสุนของเราจะนำเสนอเป็นประจำนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่องโหนกระสุนของเราด้วยนะครับผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ในโอกาสนี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ